สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เป็นแพนิค นะครับ คลิปนี้ผมขอทำขึ้นมาบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นแพนิคด้วยกันนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อนนะ ผมชื่อวัดนะครับ วัดบังเอิญ ผมอายุ 36 ปีนะครับ ผมเป็นแพนิคมา 6 ปีกว่าเกือบ 7 ปีนะครับ ผมกินยามาตลอด ง่ายๆ คือที่ผมมาทำคลิปนี้นะ เพราะว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยผมทำคลิปไปแล้ว 1 ครั้งนะครับ ก็ทำคลิปลงช่องไปเกี่ยวกับอาการแพนิคที่มันกำเริบขึ้นมานะครับ ไฟนั้นน่ะที่ผมอัดคลิปนี้ขึ้นมา เพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมคิดว่า แพนิคของผมเนี่ยมันไม่น่าจะเอาอยู่แล้วนะครับ มันน่าจะเปลี่ยนสภาพกลายเป็นซึมเศร้าแล้วประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่า อาการมันหนักมากนะครับ ถามว่าผมกินยามาตลอดไหม ผมกินยามาตลอดนะครับ ผมอยู่ที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับ แต่ว่าที่โรงพยาบาลบ่อทองเนี่ยเขาไม่มีจิตแพทย์นะครับ เขาก็เลยส่งตัวผมเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลชลบุรีนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ รับยาแล้วก็กินยามาตลอด แล้วเราก็ทำตามที่หมอสั่งมาตลอดนะครับ นี่ครับ อันนี้ขออนุญาต เอา เลขบัตรประชาชนตัวเองลงนะ นี่ครับ อันนี้คือใบส่งตัวของผมนะครับ จากโรงพยาบาลชลบุรีนะครับ ผมยังเก็บไว้อยู่นะครับ อันนี้คือยานะครับ ที่กินล่าสุดนะครับ แล้วก็ไม่กินอีกเลยนะครับ และนี่ครับ ยาแก้ใจสั่นในวันนั้นเนี่ย ผมกินไปแค่เม็ดเดียวนะครับ อันนี้ผมบอกตรงๆ ผมกล้าพูดได้เลยว่าผมหายแล้ว 100% เลย ผมหายจริง ๆ ผมเป็นมา6 ปีกว่าเกือบ7 ปี ตอนนี้ผมหายขาดแล้วจริง ๆ นะครับ ผมสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ อยู่คนเดียวได้ สามารถใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาเหมือนคนอื่นเขาได้แล้วนะครับ แต่ผมจะเล่าประสบการณ์ก่อนว่า ตอนที่ผมเป็นนะ ผมกินยาตามหมอสั่งตลอดเลย หมอให้ผม ใช้คำพูดไหนกับตัวเองบ้าง เวลาผมเป็นแพนิค แล้วก็สอนวิธีปฏิบัติตัวยังไงบ้าง เราทำตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในชีวิตประจำวันเราก็อย่างเช่น ห้ามเครียด ห้ามไปเจอสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่มันก็ดีเหมือนกันนะ มันทำให้ชีวิตผมเนี่ย ทุกวันนี้ก็ไม่มีหนี้ไม่มีสินอะไรนะครับ มันก็ตัดเรื่องเครียดตัด ปัจจัยที่จะทำให้เราเครียดไปได้เยอะนะครับ ทีนี้ ในระหว่างที่เรากินยาเนี่ย เรารู้สึกว่า เราป่วย นะครับ เราจะรู้สึกตลอดเวลาเลยว่าเราป่วยนะ เราเป็นแพนิค เราต้องกินยา เวลาเราจะก้าวขึ้นรถไปเนี่ย เราต้องระวังตัวตลอดเวลาเลยว่าแพนิคมันจะเกิดเมื่อไหร่ เราจะเจอฝนไหม อย่างเช่น เราขี่รถไปเนี่ยวันนี้มันจะเจอฝนหรือเปล่า ผมเป็นถึงขนาดที่ว่าต้องเช็คพยากรณ์อากาศเลยนะ ว่าฝนจะตกช่วงนี้ช่วงนี้ แล้ววิธีการป้องกันผมทำยังไงรู้ไหมผมกินยาเสร็จปุ๊บผมต้องไปจ้างคนที่ไปกับผมด้วยนะครับซึ่ง ผมจ้างทีเนี่ย300บ้าง500บ้างบางทีก็เป็นพันบ้างนะครับจ้างเพื่อจะนั่งไปกับเราอย่างเดียวนะครับเพื่อไม่ให้อาการแพนิคของเราเนี่ยกำเริบเพราะว่า เราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้นะครับแต่ที่ผมหายขาด คุณรู้ไหมเพราะอะไร ผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับ มีเพื่อนผมแชร์มาให้ผมนะครับอันนี้ต้องขอบคุณมากเลย เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนผมแชร์คลิปนี้มาให้ผมก็คือคลิปของคุณหนุ่มกรรชัยกับวูดดี้นะครับ ผมจำได้ว่าเหมือนกับจะไปออกรายการของพี่วูดดี้หรือเปล่านะครับ ผมดูคลิปนี้เลย ผมเชื่อว่าหลายคน น่าจะเห็นแต่ถ้าใครยังไม่เคยเห็นเนี่ยลองเข้าไปดูนะครับ ผมใช้วิธีการเดียวกับเขาเลยก็คือผมดูคลิปคลิปนั้นจบนะครับผมไม่กินยาเลยคุณเชื่อผมไหม ผมทิ้งยาเหมือนกับที่พี่หนุ่มบอกว่าพี่หนุ่มทิ้งยาแล้วก็ไม่กินยาอีกเลยนะครับ ก็คือเอายาทิ้งถังขยะไปเลยแล้วก็ขับรถไปข้างนอกคนเดียวเลยก็บอกกับตัวเองแค่ว่ากูอยู่กับมึงไม่ได้นะครับก็เหมือนกับเราไม่สามารถอยู่กับแพนิคแล้วนะครับก็ ประมาณว่าตายเป็นตายประมาณนั้นแหละนะครับผมก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน ผมดูคลิปนี้จบนะผมตื่นเช้ามาวันนั้นนะผมก็ไม่กินยาเลยนะครับ ผมคิดในใจแค่ว่าพี่หนุ่มบอกว่า ถ้าจะตายขอให้ตายเลยแต่กูอยู่กับมึงไม่ได้แล้วนะครับ ถามว่าพอผมใช้วิธีนี้แล้วเนี่ยผมก้าวขาขึ้นรถไปเนี่ย ผมบอกตัวเองเลยนะว่า เดี๋ยวกูจะไปตลาดมึงอย่ามายุ่งกับกูนะคือเราบอกแพนิคนะครับว่าอย่ามายุ่งกับเรานะครับ ในระหว่างที่ผมขับรถไปเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมสู้กับมันแบบโคตรมันเลยคุณเชื่อไหม อาการเนี่ยมันเริ่มมาเลยมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มตัวสั่นมันเริ่มใจสั่น ยาแก้ใจสั่นวันนั้นผมไม่ได้กินนะมันเริ่มใจสั่นมันเริ่มทุกอย่างเลย มือเรา ตาเราสมองเราทุกอย่างคือแบบ มันมาเต็มนะครับ ผมก็ขี่รถของผมไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขี่รถไปโดยที่แบบ ไม่ได้สนใจเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยโอเคเฮ้ยผมไปถึงตลาดว่ะ หลังจากนั้นบททดสอบที่2นะครับก็คือผมก็เดินลงไปข้างล่างนะครับเดินลงไปหานู่นหานี่ซื้อนู่นซื้อนี่กินนะครับ หลังจากนั้นก็เข้ารถมา แล้วก็ขับรถกลับบ้านนะครับผมจะบอกว่าบ้านผมเนี่ยอยู่ในป่านะครับผมเชื่อว่าถ้าคนเป็นแพนิคเนี่ยมาอยู่สภาพเดียวกับผมนะ เป็นแพนิคทุกวันแบบผมแน่นอนนะครับไม่ว่าจะอาบน้ำอาบท่าหรือว่านอนดึกหน่อยเจอฝนมาลมมาผมเชื่อว่าคุณเป็นแน่นอนนะครับกับสภาพบ้านตรงนี้อยู่ตีนเขานะครับรอบบ้านนี่ไม่มีใครเลยนะครับผมจะบอกให้ ผมจะบอกว่าที่ผมหายจากการเป็นแพนิคเนี่ยผมไม่ได้กินยาเลยนะ เพราะการกินยาเนี่ยมันทำให้เรากล่อมตัวเองตลอดเวลาว่าเราป่วยนะครับ ผมพูดจริงๆยิ่งเราไปหาหมอจิตแพทย์ยิ่งเรากินยายิ่งเรา คือมันมีจิตของเราบางส่วนอะที่มันนึกว่าเราป่วยอยู่ต่อให้เราคิดว่าเราเข้มแข็งแล้วก็จริงนะแต่เราอะ ข้างในลึกๆมันรู้สึกว่าเราป่วยอยู่ แต่พอวันหนึ่งอะผมลุกขึ้นมาสู้กับมันนะครับจากที่ผมเป็นมา6 ปีเนี่ยผมสู้กับมัน ผมสามารถขับรถไปพัทยาได้จากบ่อทองนะไปพัทยา ไปศรีราชาไปชลบุรีไปสมุทรปราการ ผมใช้ชีวิตธรรมดาได้ทุกอย่าง ผมไม่กินยาเลย คลิปนี้ผมมาทำขึ้นเพราะว่ามันมีพี่คนหนึ่งเขามาเม้นคลิปผมที่ผมเป็นแพนิคกำเริบในวันนั้นนะครับ คลิปนี้ทำให้พี่เขาโดยเฉพาะเลย คือเหมือนกับว่าเป็นห่วงกันนะครับผมอยากให้หลุดพ้นจากแพนิคตรงนี้ให้ได้นะครับ ผมอยากให้หลุดพ้นจริงๆ ผมจะบอกว่าคุณเอาชนะมันได้แน่นอนนะครับ ผมขอยืมคำพูดของพี่หนุ่มมาพูดแล้วกันนะ พี่หนุ่มบอกว่า มันเป็นแค่สารสื่อสมองเราอะที่มันทำงานผิดพลาดนะครับแค่นั้นเอง เราสู้กับแค่สารสื่อสมองในสมองเราเท่านั้นเองนะครับ คือเราต้องชนะนะผมเชื่อว่าทุกคนยังไงก็ต้องหายเนี่ยขอให้ทุกคนสู้นะแต่จะบอกว่า อันนี้คือ ผมอาจจะแนะนำผิดวิธีนะ ถ้าผมบอกให้คุณเลิกยาอะไรประมาณนี้คุณก็ลองประเมินตาม เขาเรียกว่าอะไรอะประเมินตามสิ่งที่ตัวเองรับไหวแล้วกันประเมินตามร่างกายหรือว่าประเมินตามจิตใจตัวเองรับไหวแล้วกันว่ารับไหวยังไงแต่ผมใช้การหักดิบเลยนะครับผมหักดิบโดยการเลิกยาไม่กินยาที่หมอให้มาเลยนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตทุกอย่างนี่คือแบบ สู้กับมันยิ่งมันมาปุ๊บเนี่ยพอเรารู้ว่ามันมาแล้วปุ๊บเนี่ย เราจะแบบ มึงมาเลยมึงมาเลยนะครับ ผมสู้กับมันแบบเนี้ยทุกวันผมใช้การสู้กับมันแบบเนี้ยประมาณอาทิตย์หนึ่งถามว่าทรมานไหมอาทิตย์นั้นน่ะโคตรทรมานเลยนะ แต่มันชนะนะครับ ถามว่าหลังๆเนี่ยมีอาการนี้ไหม วันนั้นผมไป ออกไปข้างนอกมา ถามว่ามีอาการไหมหรือเปล่าใช่ไหมมันอาจจะมีรู้สึกว่า กลัวมันจะกลับมาเป็นอีก แต่ถามว่าเป็นไหมอาการเนี้ยไม่เป็นนะ ไม่มีอาการใจสั่นไม่มีอาการอะไรมันเป็นแค่ความคิดที่เรารู้สึกว่าเรากลัวที่จะเป็นอย่างนั้นอีกนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่เป็นว่ะ ทุกวันนี้ผมกล้าพูดเลยนะว่าผมหายจริงๆนะครับ กล้าพูดได้เต็มปากว่าผมหายยาผมไม่กินผมสามารถอยู่คนเดียวในป่าได้นะครับ ผมให้ดูบ้านผมไหม คุณดู นี่ครับ บ้านผมไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับบ้านผมอยู่ติดภูเขาเลยนะครับนั่นแหละ ผมจะบอกพี่นะว่ายังไงก็ขอให้สู้เอานะครับอยากให้ดูคลิปของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับลองไปค้นหาดูลองเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นพลังบวกนะครับ แล้วลองสู้กับมันดูผมเชื่อว่าทุกคนสู้กับมันได้นะครับ ผมผ่านมาแล้วนะครับ คลิปนี้ผมอย่างที่บอกเลยว่าผมเห็นพี่คนนึงมาเม้นแล้วผมเป็นห่วงจริงๆนะครับ ผมอยากให้ผ่านมาเหมือนกับที่ผมผ่านมาได้นะครับเราจะได้ใช้ชีวิตได้สักทีหนึ่งนะครับเราจะได้สามารถไปนอนที่นั่นได้นอนในรถได้ กลับบ้านดึกได้ไปเที่ยวได้ อยากไปไหนเราก็ไปได้นะครับลองสู้ดูก็ยังไงลองค้นหาดูครับลองพิมพ์ค้นหาคำว่า หนุ่มกรรชัยแพนิคก็ได้หรือว่าหนุ่มกรรชัยวูดดี้แพนิคอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับยังไงก็ลองไปค้นหาดูแล้วลองเก็บรายละเอียดในนั้นแล้วมาเปลี่ยนเป็นพลังอีกอย่างหนึ่งดูนะครับ ผมกล้าพูดนะว่าผมหายได้เพราะคลิปพี่เขาจริงๆนะครับยังไงก็ ไปลองหาดูนะ ลองสู้ดูนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเอาชนะได้แน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์กับใครบ้างไม่มากก็น้อยนะครับแต่ผมอยากให้สู้นะครับ แล้วคุณจะเจอสิ่งที่มัน คุณจะได้ชีวิตคุณกลับคืนมานะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ